สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ sakura กิ่งเหมยกันอีกเช่นเคยนะคะ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกบ้านกันนะคะ เป็นบ้านที่เราเนี่ยสร้างเองกันแบบล้วนๆเลยนะคะ แต่เราสร้างข้างบน ข้างล่างนี่ก็ไม่ใช่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปเห็นรูปร่างกันแล้วนะ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไปเอาบ้านที่เราเซฟไว้นะคะ เราก็เซฟว่าบ้าน2ชั้นนะคะ นี่เลย แล้วเราก็จะไปตามลูกศรกันเลยนะคะ โอเค ตามไปเลยค่ะ ไป
ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นบ้าน2ชั้นนั่นแหละนะคะทุกคน ก็มีชั้น1ชั้น2 แต่มันไม่ได้มีบันไดในบ้าน มันมีบันไดข้างนอกนั่นเอง ข้างในเราก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เราสร้างแค่ข้างบนเท่านั้นนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาออกมา แล้วเราก็จะเจอแบบนี้เลยนี่ แล้วเราก็จะขึ้นบันไดไปนะคะ โอเค ขึ้นแล้วก็จะเจอเปียโนสีชมพูหวานแหววมากนะคะ พื้นก็จะเป็นไม้นะคะ ผนังก็เป็นกระเบื้อง นี่ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟัง นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีมุมนั่งดูหนังนะคะ นี่ห้องน้ำเนี่ยทุกคนมันก็จะอยู่ในซอกหน่อยนะคะ ก็ขอโทษหน่อยนะคะ แล้วเข้ามาในซอกนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นนะ เนี่ยประตูสีเทาๆมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ฝักบัวก็อยู่ด้านนี้นะคะ ถ้าสร้างไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าก็สร้างไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นห้องนั่งฉี่นะคะ โอเค ก็มีที่ล้างมือ มีทิชชู่พร้อมครบทุกอย่างค่ะ โอเค แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นห้องนอนนั่นเอง นี่ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็เตียง2อัน ไม่รู้เอาไว้ให้ใครนะอีกอันนึงอ่ะ แล้วก็มีลิ้นชักกั้นกลางนะคะ โอเค แล้วก็มีโซฟา โต๊ะเรียน แล้วก็หนังสือ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนั่นเอง โอเค อ่ะทุกคนเห็นไหมรอบๆโอเคนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้าง ก็รีวิวเสร็จแล้วนะทุกคน ส่วนใครอยากได้ ID นี่เลย คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย